สบายดีสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแคทดี้สาวลาว มื้อนี้อันแคทสิพาทุกคนไปเฮ็ดเลือดแปลงเป็ดเพราะว่าสิฆ่าเป็ดกินเนาะพี่น้อง ฆ่าเป็ดกินเนื่องในอ่าวันสงกรานต์แล้วก็กินในครอบครัวเบิดทุกคนเลย ก็เลยสิฆ่าเป็ดให้เลือดแปลงแล้วก็อบเนาะ กำลังสิไปเก็บผักตอนนี้กำลังสิไปเก็บผักเนาะพี่น้อง กำลังย่างไปเก็บผัก อันนี้ก็จะเป็นสวนสวนหลังเรือนเนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นสวนหลังเรือนมาเก็บผักหอมหอมเสริมไปเฮ็ดเลือดแปลง เก็บผักหอมเสริมพี่น้องไป ใส่เลือดแปลงเป็ด มื้อนี้ก็สิเฮ็ดเลือดแปลงเป็ดได้ เพราะว่า แม่ใหญ่เพิ่นนั่นเอาเป็ดเข้ามาให้ ฆ่าแล้วก็เฮ็ดเลือดแปลงกิน อันนี้ก็เป็นสวนนะพี่น้อง สวนหลังเรือน มาเก็บผักเวลาแบบยามจำเป็นนะยามในสวนก็บ่มีผักหลายดอกเพราะว่า อันปลูกแล้วอันบ่ได้สู้รดเพราะว่าบ่ได้สู้อยู่เรือน ก็เลยมันอยากตาย มีผักหอมเสริม แล้วก็ผักแพรว กับผักหอมบั่วหอมบั่วก็ยังน้อยน้อยหั้นแหละ เก็บผักแล้วแล้วก็สิไปเฮ็ดเลือดแปลงเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าฆ่าเป็ดท่าแล้วอยู่เรือนทางเรือนเทิงพู้นแหละเฮ็ดเฮ็ดเลือดแปลงฆ่าเป็ดน่ะเฮ็ดอยู่เรือนแม่ใหญ่ ตอนนี้กำลังคั่วเป็ดลกขนเนาะพี่น้อง
เป็ดตีพีเป็ดตีนะ ซื้อของซุปไผ่และ ลูกมันนั่นน่ะลูกลูกเลยดี ได้จะดอกเป็ดมาได้น่ะเป็ด
ตอนนี้กำลังคั่วเป็ดลกขนเป็ด เดี๋ยวบัด
นี่แล้วลูก
เฮ็ดเลือดแปลงอีกถ่ายเนาะพี่น้อง
ได้
กำลังคั่วกำลังคั่วพี่น้อง สิเฮ็ดต้มแล้วก็ปิ้งแล้วก็เฮ็ดเลือดแปลง อันอันนี้ขาเป็ดสองตัวเนาะ กำลังปิ้งเป็ดเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คั่วเฮ็ดเลือดแปลงตัวนี้
อาหารแรง
อาหารแลงมื้อนี้เนาะวันเกิดแม่ อันอันนี้ต้ม ต้มเป็ด ตัวนี้น่ะคั่วคั่วสิเฮ็ดเลือดแปลงส่วนตัวนี้นั่นปิ้ง ปิ้งเป็ดเนาะ นี่วันเกิดเจ้าของวันเกิด
เผาเลยเผาเลย
<laughs>
มาเด้อพี่น้องกินเลือดแปลงเป็ดเด้อมื้อนี้ ย่างเป็ด
เจ้าชื่อหยังเจ้าก็บอกชื่อแหน่
ไปซื้อนกน้อย
<laughs> วันเกิดสาวนกน้อย <laughs> เกิดยาก
เข้า เข้าคนนี้ปีเกิดจาก กะปิให้อีพ่ออยู่เพราะว่า หน่อยแท้
<laughs> ตอนนี้กำลังเฮ็ดเลือดแปลงเนาะ อันเฮ็ดหลายจานเพราะว่าพี่น้องหลาย
เนี่ยดิ
จักจานเบิ่งสินับเด้อสองสี่หก เจ็ดจานพอดีเลย
เลือด ได้อยู่บ่
พ่ออยู่บ่
พออยู่บ่
พออยู่
เก็บสองตัวเอาอยู่ไหม
บ่ได้เลือดมันสิพอ
วางอยู่วางแล้วมันพอ เดี๋ยวนะ <laughs> เบิดถึง
บ่พอซ้ำบ่จัก มันอยากมืดๆเด้อพี่น้องเพราะมันก็
เอานะขวดมาอีกก่อน
อยู่เรือนครัว ตอนนี้กำลังสิปรุงเลือดแปลงเนาะ พอดี เจ็ดถาด เจ็ดจาน
มาเบิ่งกันเลยเนาะสิเป็นหรือบ่เป็นเนาะ
มันคือเหี้ยแท้ เอามันเหี้ยใส่พื้นเด้อ
ไปถ่ายรูปอ่ะ มาแม่มาแม่ เห็นแล้วนั่นติ
อืม
ถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่
โอ้ยถ้วยถ้ามันเป็นตาซังเนี่ยเนี่ยตะก๊อกอย่างเงี้ยนะ
ชา
ให้ตาสร้างสร้างสวย
ตาซัง
อืม เนาะอย่างเนาะ
อืม
อ๋อ
เป็นเค้กเมืองลาว ใส่เบิ่งในเป็นเค้กเมืองลาว
แพนเค้กเมืองลาวเด้อคือกับแพนเค้กดาราไทยอยู่บ่
นี่ ไปถ้วยเลือดละบาด
อ้าวเป็นคนบ่เริ่มเพื่อนเฮ็ดละ ปากให้นาตาลี ไพ่ผมาตีไข่แบบนี้โคมา
ลองปีใหม่พี่น้องเอ้ย กินข้าวสามัคคี
เฮ็ดไงเฮ็ดไง